สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เลขที่ชอบ ศูนย์ถึงเก้า ทำนายแม่นมากๆ คลิปนี้นะคะ แอดมินจะชวนเพื่อนๆทุกท่าน ที่ชอบดูคำทำนายของศาสตร์แห่งตัวเลข ให้มาดูคลิปนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่ท่านชอบเนี่ย ศูนย์ถึงเก้า ให้เลือกมาสักเลขเลยค่ะ แล้วมาชมคำทำนายตามนี้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนชอบเลขศูนย์ จะหมายถึงว่าเป็นคนอ่อนโยนและเข้มแข็ง หากรักใครแล้วจะซื่อสัตย์กับคนนั้นตลอดไป มีจุดหมายในชีวิตอย่างชัดเจน ทุ่มเทได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งจุดหมายนะคะ หากว่าเพื่อนๆชอบเลขหนึ่ง นั่นหมายถึงเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คิดอะไรนอกกรอบ ชอบใช้ชีวิตไปกับการท่องเที่ยว เมื่อเกิดปัญหาก็สามารถใช้สติรับมือกับปัญหาได้ดีมากๆ ทำให้เป็นคนไม่คิดมาก พร้อมเริ่มใหม่อยู่เสมอ หากใครชอบเลขสอง หมายถึงเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำให้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ รักเพื่อนฝูง ด้วยความที่เป็นคนใจดี บางครั้งทำให้โดนหลอกได้ง่ายเช่นกัน เมื่อเกิดปัญหาก็มีคนพร้อมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเสมอค่ะ แต่หากใครชอบเลขสามนะคะ จะหมายถึงเป็นคนสุภาพ เป็นที่รักของเพื่อนๆและคนรอบข้าง ใครอยู่ด้วยแล้วจะมีความสุข เพราะเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีความเป็นผู้นำสูง สามารถปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดีค่ะ มาถึงเลขสี่นะคะ หากคนไหนชอบเลขสี่แล้วก็เป็นคนฉลาด และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ง่าย ชอบวางแผน มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และรักอิสระมาก บางครั้งก็เหมือนเป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะคะ มาต่อกันที่เลขห้าค่ะ เป็นคนช่างพูดช่างคุย ไม่ชอบหยุดอยู่กับที่ คิดอะไรก็จะทำทันที ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดี ทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จเสมอค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเลขหกนะคะ เป็นคนเพ้อฝัน และมีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา มุ่งมั่นเดินตามความฝันตัวเอง ทำตามอารมณ์มากกว่าเหตุผล บางครั้งทำให้เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างหัวดื้อนะคะ มาต่อกันที่เลขเจ็ดค่ะ มีจินตนาการล้ำเลิศ ฉลาด พูดโน้มน้าวจิตใจคนเก่ง เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดี มีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ มาถึงเลขแปดกันบ้างนะคะ เป็นคนตรง พูดจริงทำจริง ซื่อสัตย์กับตัวเองและคนอื่น เจอปัญหาก็ไม่ท้อถอย มีความอดทนมากกว่าคนอื่น ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ เพอร์เฟกต์ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินปัญหานะคะ มาปิดท้ายกันที่เลขเก้าค่ะ ใครชอบเลขนี้นะคะ ดูภายนอกเหมือนเป็นคนเข้มแข็ง เหมือนเป็นคนไม่สนใจอะไร แต่จริงๆแล้วเป็นคนคิดมาก จิตใจอ่อนโยนและอบอุ่น หากรักใครแล้วรักจริง ซื่อสัตย์และรักความยุติธรรมค่ะ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ตรงกันหรือเปล่า สำหรับตัวแอดมินแล้วตรงมากเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ